เหตุการณ์หลอนๆในโรงแรมราคาถูกแห่งหนึ่ง กลางเมืองกรุงเทพ ที่เหลือห้องว่างเยอะ จนเจ้าของโรงแรมต้องบอกว่าไม่ต้องจอง และโรงแรมนี้ก็ได้ทำให้คนที่เข้ามาพักต้องพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆ กับเรื่องที่มีชื่อว่า โรงแรมนี้ไม่ต้องจอง
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณเบน เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบห้า ปีก่อน ตอนนั้นคุณเบนมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ หลังจากเรียนจบ เธอก็ได้มาพักอยู่ที่นี่ เธอมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าก้อยด้วยความที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ก้อยก็พยายามหางานที่กรุงเทพ แล้วงานที่ก้อยอยากทำก็คืองานราชการ มีวันหนึ่งก้อยโทรมาหาคุณเบน และบอกว่าเธออยากไปสอบราชการในกรุงเทพ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเปิดให้สอบอยู่ ก่อนที่เธอจะขอให้คุณเบนช่วยหาห้องพักให้หน่อย ขอห้องพักราคาถูกๆ เพราะที่บ้านเธอเองก็ไม่ได้มีเงินมากนัก คุณเบนก็ได้รับปากก้อยไปวันนั้นหลังจากที่ก้อยเดินทางมาถึง คุณเบนก็พาก้อยขับรถหาที่พักตามสถานที่ต่างๆ แต่ด้วยความที่วันที่ก้อยจะมานอน มันตรงกับวันที่ต้องสอบพอดี ทำให้มีคนเดินทางมาค่อนข้างเยอะ โรงแรมส่วนใหญ่แถวนั้นก็แทบจะไม่มีว่างเลย จนสุดท้าย พวกเธอก็ไปเจอกับโรงแรมโรงแรมหนึ่ง โรงแรมนี้จะอยู่ติดกับถนนใหญ่ ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือโรงแรมจะอยู่ตรงสามแยกพอดี ทางด้านหน้าโรงแรมจะมีลักษณะเป็นตัวที ถ้าขับรถมาจากโคนตัวที ตรงมาก็จะเจอกับโรงแรมเลยไม่ต้องเลี้ยว สภาพโรงแรมค่อนข้างเก่าไม่ได้ใหญ่มาก พอเดินเข้าไปถามพนักงานว่ามีห้องว่างไหม พนักงานก็บอกว่า ยังมีห้องว่างอยู่ครับ ก้อยถึงกับยิ้ม เธอบอกพนักงานไปว่าขอจองหนึ่งห้อง แต่พนักงานกลับตอบมาว่า ไม่ต้องจองหรอกครับ มีห้องเหลือเยอะเลย ยังไงก็ไม่เต็มแน่ๆ พอพนักงานพูดแบบนั้น ก้อยก็โอเค ทั้งคุณเบนและก้อยก็บอกกับพนักงานไปว่า เดี๋ยวพวกเธอจะกลับมาอีกทีตอนสี่โมงเย็นขอไปทำธุระก่อน พอทั้งสองคนไปทำธุระกันเสร็จก็กลับมาที่โรงแรมอีกครั้ง พวกเธอมองดูรอบๆแทบจะไม่มีคนเดินไปเดินมาเลยมีเพียงพนักงานหน้าฟรอนต์แค่คนเดียว พนักงานถามว่าจะพักที่ชั้นไหนกัน ก้อยก็คิดว่าถ้าอยู่ติดถนนเสียงคงจะดัง เดี๋ยวเธอจะต้องติวหนังสือต่ออีกเลยขอพักเป็นชั้นสี่ พอพนักงานหาห้องให้ได้ ก็เรียกเก็บค่าห้องแค่คืนละสามร้อยบาทซึ่งเป็นราคาที่ถูกมากๆจากนั้นพนักงานก็ให้กุญแจมาหนึ่งดอก แล้วบอกว่าให้ขึ้นลิฟต์ไปเองได้เลยยังไงก็หาห้องเจอ พวกเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากรีบกดลิฟต์ขึ้นมา ลิฟต์ก็จะเป็นลิฟต์เหล็กขนาดไม่ใหญ่มาก พอลิฟต์ขึ้นมาถึงชั้นสี่ก็เดินไปตามตัวเลขห้องที่ได้มา สิ่งที่สังเกตคือทางเดินค่อนข้างเงียบมากๆไม่มีเสียงคนห้องข้างๆเลยเหมือนว่าชั้นนี้จะไม่มีคนอยู่ และพอไปถึงหน้าห้อง สิ่งที่ต้องรู้สึกแปลกก็คือ ประตูห้องพักมีสองประตู มีประตูบานใหญ่ กับประตูบานเล็กที่อยู่ติดกัน ซึ่งเป็นดีไซน์ที่คุณเบนเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณเบนกับก้อยมองหน้ากัน พอเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆแต่พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง ก็เห็นว่าภายในห้องดูเล็กมากๆมีเพียงเตียงเล็กๆอยู่ตรงกลาง ไม่มีตู้เสื้อผ้าไม่มีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ยังดีในห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นและแอร์ ซึ่งถึงอย่างนั้น คุณเบนก็บอกว่าห้องนี้มันดูสยองแปลกๆพอก้อยเห็นแบบนั้นเธอก็พูดกับเบนว่า เบน คืนนี้นอนเป็นเพื่อนเราหน่อยนะ โรงแรมน่ากลัวมากเลยเราไม่กล้านอนคนเดียวเดี๋ยวต้องติวหนังสือด้วย คุณเบนก็สงสารเพื่อนเลยรับปากเพื่อนไปว่าจะนอนด้วย ทั้งสองคนรีบเอาของที่จำเป็นไปวางไว้ในห้อง เวลาตอนนั้นก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆพอเคลียร์ของทุกอย่างเสร็จ ก้อยก็เริ่มหยิบหนังสือมาอ่าน ส่วนคุณเบนก็นอนอยู่ข้างๆผ่านไปเกือบสองชั่วโมงเหตุการณ์ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนก้อยเหมือนจะเริ่มรู้สึกหิว เลยชวนคุณเบนไปหาอะไรทานข้างล่าง ทั้งสองคนเลยพากันออกมาจากห้องนอน และทันทีที่ออกจากห้อง พวกเธอเห็นว่าตอนนี้ทางเดินมืดสนิท ทั้งๆที่โรงแรมอยู่ติดถนนแต่กลับเงียบมากๆจนรู้สึกวังเวงไปหมด คุณเบนพยายามไม่คิดอะไร รีบพากันเดินตรงไปที่ลิฟต์แล้วกดลิฟต์ไปชั้นล่าง ระหว่างที่รอลิฟต์ คุณเบนก็หยิบมือถือมาเล่น แต่แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆก้อยก็มาสะกิดแขนของคุณเบน แล้วเธอก็ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆพร้อมกับทำท่าทางแปลกๆคุณเบนก็งงๆเธอได้แต่มองหน้าก้อย เห็นว่าก้อยยังคงสะกิดแขนเธออยู่แบบนั้นพร้อมกับพูดว่า เบน ดูนั่นดิ ดูนั่นดิ แล้วเธอก็พยักหน้าไปที่ประตูของลิฟต์ที่เป็นเหล็ก ซึ่งก็จะเห็นเงาของพวกเธอสะท้อนออกมา พอคุณเบนหันไปดู เธอก็เริ่มเห็นบางอย่างแปลกๆในเงาที่สะท้อนออกมาจากกระจก จากที่ประตูหน้าลิฟต์ แทนที่จะเห็นแค่เงาพวกเธอสองคน กลับมีเงาอีกคนซ้อนมาด้านหลัง ตอนแรกเป็นเงาลางๆคุณเบนเริ่มตัวสั่นเธอพูดอะไรไม่ออก จนเงาเงานั้นค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้น จนเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างได้ชัด ก้อยกลัวมากถึงกับกรีดร้องในลิฟต์ แล้วก็นั่งลงไปที่พื้น เธอร้องไห้ตัวสั่น ส่วนคุณเบนเองก็ไม่รู้จะทำยังไง จะหันไปดูข้างหลังก็ไม่กล้าเงานั้นก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้าย เธอเห็นเป็นรูปร่างพยาบาลผู้หญิง สวมเสื้อพยาบาลปกติ แต่ที่ผิดปกติก็คือเธอกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น และน้ำตาที่ไหลออกมา ก็ไหลออกมาเป็นสายเลือด เธอพูดออกมาว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ดูสิ เลือดเต็มเลย ช่วยด้วย และเธอก็ร้องไห้ ก้อยที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก แล้วก้อยก็ตอบไปว่า จะให้ช่วยยังไง ช่วยไม่ได้ ฉันไม่ใช่หมอ ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอกเธอไปเถอะ แล้ววิญญาณพยาบาลคนนั้นก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุด คุณเบนเองก็กลัวมากๆเธอเกือบจะสติหลุด เพราะภาพมันค่อนข้างชัด เธอก็ค่อยมองดูตัวเลขที่ลิฟต์ ตอนนี้ลิฟต์ยังอยู่แค่ชั้นสาม แล้วลิฟต์ก็กำลังลงมา ซึ่งมันนานจนผิดปกติ วิญญาณพยาบาลก็ยังพูดต่ออีกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณเบนถึงกับเข่าทรุด เธอลงไปกองกับพื้นแล้วก็หลับตาร้องไห้ได้แต่ฟังเสียงวิญญาณข้างใน จนสุดท้ายเสียงลิฟต์ก็ดังขึ้น คุณเบนกับก้อยพยายามตั้งสติแล้วรีบวิ่งออกมาจากลิฟต์ทันที พวกเธอตรงไปที่หน้าฟรอนต์ก็เห็นพนักงานมองหน้าพวกเธองงๆพนักงานก็ถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่าครับ แต่ทั้งคุณเบนและก้อยต่างก็พูดอะไรกันไม่ออก สุดท้ายเธอก็ได้แต่ส่ายหัวให้พนักงาน แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร จากนั้นพวกเธอก็เดินออกมาจากโรงแรมเพื่อไปหาข้าวทานต่อ จะได้ตั้งสติให้มันได้ดีก่อน ระหว่างที่ทานข้าว เหมือนก้อยจะเริ่มตั้งสติได้เธอหันไปคุยกับเบนว่า เบน เมื่อกี้เราเจออะไรกันวะ คุณเบนเลยบอกว่า เมื่อกี้เราเจอผีแล้วแหละ เลยปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันดี คุณเบนก็ถามว่าจะย้ายโรงแรมไหม แต่ก้อยก็บอกว่าเธอก็ไม่มีเงินแล้วยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อ คุณเบนเองก็พยายามช่วยคิด จนสุดท้ายก็สรุปกันได้ว่า เดี๋ยวจะไปคุยกับพนักงานเรื่องที่เจอมาเมื่อกี้ แล้วดูว่าพนักงานจะช่วยยังไงได้บ้าง พอทั้งสองคนเดินกลับไปที่หน้าฟอนต์ ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอมาเมื่อกี้ให้ฟัง แต่แทนที่พนักงานจะตกใจ เขากลับยิ้มให้แล้วก็บอกว่า ไม่แปลกหรอกครับ ยังไงพวกคุณก็เจอ พวกคุณไปไหว้ขอศาลเจ้าที่แล้วยัง คนที่มาที่นี่ถ้าไม่ได้ไหว้ก็โดนผีหลอกกันทุกคนนั่นแหละ ยิ่งฟังพนักงานพูดแบบนี้ทั้งสองคนก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก แต่พวกเธอก็คิดได้ว่า ยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่จริงๆ เพราะพวกเธอตอนมาก็ไม่เห็นศาล เลยถามพนักงานไปว่า แล้วศาลอยู่ตรงไหนล่ะน้องเดี๋ยวพี่จะไปไหว้ เพราะพี่ต้องอยู่อีกหลายชั่วโมง นี่ก็เพิ่งสี่ทุ่มพี่ก็เจอแล้ว น้องพนักงานก็เลยบอกว่า เอาแบบนี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวพี่ไปเซเว่นไปซื้อธูปกำใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่ไป คุณเบนกับก้อยก็เดินออกไปหน้าโรงแรมอีกครั้งแล้วซื้อของตามที่พนักงานบอกมา พอมาถึงพนักงานก็เดินนำพวกเธอไป แต่แทนที่จะออกไปด้านนอกพนักงานกลับพาขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสาม ทั้งคุณเบนและก้อยยังไม่ได้พูดอะไร พนักงานพาพวกเขาเดินมาจนถึงสุดทางปรากฏว่า ตรงชั้นสามมีทางเชื่อมไปอีกตึกหนึ่ง แต่จุดนั้นไม่มีไฟพนักงานเลยเอาไฟฉายที่ติดตัวมาด้วยส่องดูทาง ระหว่างที่เดินไปที่ตึกนั้น คุณเบนก็สังเกตเห็นว่า โรงแรมนี้มันมีบางอย่างแปลกๆพอรอบๆตึกนี้ดูเหมือนถูกปิดเอาไว้ไม่ให้เปิดใช้งาน คุณเบนพยายามมองซ้ายมองขวาเพื่อดูสิ่งที่อยู่รอบๆพอเธอเห็นสิ่งที่อยู่ในห้องนั้นเธอเองก็ตกใจมาก เพราะในห้องเกือบทุกห้อง มีทั้งเตียงคนไข้มีทั้งสายน้ำเกลือ และยังมีที่นอนสีเขียวๆแบบพับได้ เก้าอี้วีลแชร์ รวมกันกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด เธอรีบถามน้องพนักงานเลยว่า น้อง พี่ถามจริงๆนะ โรงแรมนี้มันเคยเป็นอะไรมาก่อนกันแน่ น้องก็ตอบมาตรงๆเลยว่า จริงๆแล้วที่นี่เป็นโรงพยาบาลเก่าครับ เจ้าของเขารีโนเวทใหม่ทำมาเป็นโรงแรมแต่ทำแค่บางส่วน อีกส่วนหนึ่งที่กำลังเดินกันอยู่ตอนนี้ยังไม่ทำ ระหว่างที่คุยกันไปด้วย น้องพนักงานก็พาพวกเธอเดินขึ้นบนดาดฟ้า ปรากฏว่าที่ดาดฟ้ามีศาลใหญ่ๆตั้งอยู่ น้องพนักงานก็ชี้แล้วก็บอกว่า พี่เข้าไปไหว้ศาลเลย พอคุณเบนกำลังจะก้าวเท้าขึ้นไป น้องพนักงานกลับไม่ตามมา เธอเลยถามไปว่า น้องไม่ตามมาด้วยเหรอ แต่น้องพนักงานกลับส่ายหัวแล้วพูดว่า พี่ขึ้นไปเถอะ ผมไม่ไปดีกว่าเพราะผมเจอมาเยอะแล้ว ขอเจ้าที่เสร็จก็อย่าลืมขอพรด้วยนะ ถ้าได้หวยก็มาบอกผมด้วยแล้วกัน ส่วนธูปพี่ไม่ต้องนับนะจุดทั้งหมดนั่นแหละ คุณเบนกับก้อยก็เดินไปที่หน้าศาลแล้วก็ทำตามที่น้องพนักงานบอก จากนั้นก็กลับมาที่ห้องพักเหมือนเดิม สุดท้ายคืนนั้นก็ผ่านไปตามปกติไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เช้ามาก้อยก็ไปสอบ ส่วนคุณเบนก็กลับบ้าน เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน อยู่ๆก้อยก็โทรมาหาคุณเบนแล้วก็บอกว่า เบน จำโรงแรมที่เราเจอผีได้ไหม พากลับไปอีกครั้งหน่อย คุณเบนก็งงๆ ทั้งๆที่พวกเธอเจอผีมาด้วยกัน ทำไมถึงยังอยากกลับไปโรงแรมนั้นอีก แต่ก้อยก็บอกว่า ตอนที่ไปไหว้ขอพรเจ้าที่เธอได้ขอพรอย่างหนึ่ง คือถ้าเธอสอบติด เธอจะกลับมาไหว้แก้บน ซึ่งก้อยก็สอบติดจริงๆแล้วการสอบครั้งนั้น ก็มีคนสอบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ซึ่งเขารับแค่คนเดียว แล้วคนที่ได้ ก็คือก้อย พอคุณเบนได้ยินแบบนั้นก็รีบติดต่อไปหาพนักงานเพื่อบอกให้พนักงานพาขึ้นไปที่ศาลอีกครั้ง หลังจากที่ก้อยเดินทางมาถึง ก็เจอหน้าพนักงานคนเดิม พนักงานพูดขึ้นมาเลยว่า เห็นไหมพี่ ผมบอกแล้วว่าขออะไรก็ได้ ยังไงก็ขอค่าบอกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมพาขึ้นไป ก้อยเลยให้ทิปพนักงาน แล้วเธอก็ได้ทำการขอขมา หลังจากนั้น คุณเบนก็ไม่ได้เข้าไปที่โรงแรมนี้อีกเลย และนี่ ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมด ที่คุณเบนได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ